สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในงาน วิ่งอาภากรนะครับ เป็นงานวิ่งครบรอบ 99 ปีณ กองทัพเรือนะครับ ศูนย์บัญชาการกองทัพเรือ สัตหีบนะครับ ก็เราอยู่บริเวณหาดเตยงาม
เพื่อเกียรติ 99 ปีอาภากรในครั้งนี้นะครับ
เป็นไงครับอาจารย์วันนี้
จะมีส่วนสำคัญอยู่
สวัสดีครับ
พร้อมไหมครับ
2ส่วนก็คือส่วนที่หนึ่งก็คือเรือ
วันนี้เหรอฮะประมาณสัก 70%
อ๋อครับ
นะครับเรือที่เราเห็นสกรีนอยู่ในเสื้อแล้วก็
หยุดไป2 ปีแล้วก็ อากาศตอนนี้มันเปลี่ยนเลยทำให้อาจารย์เหมือนเป็นไข้เพราะเราอายุมากแล้ว
นั่นก็คือเรือหลวงพระร่วง
มันจะไม่เหมือน
อ๋อ
เรือหลวงพระร่วงนะครับและอีกส่วนหนึ่งก็คือเข็มทิศ
หนุ่มๆนะ 40-50 เนี่ยพอเรา 68เนี่ย ถ้าอากาศร้อนเย็นมันจะทำให้เราเหมือนเขาเรียกอะไรนะหมดแรงไปอ่ะมันจะไม่
นะครับเข็มทิศที่จะอยู่บริเวณเสื้อนะครับ
อ๋อ
เต็มร้อยวันนี้ถ้า
70% นี่
และได้นำเรือจากประเทศจีนก็คือเรือ
13 135
ไม่ได้หรอกฮะเขาน่าจะ140ฮะวันนี้
โอ้
เรือจากประเทศจีน
140
ขึ้นเขาอาจารย์ยังซ้อมประจำทุกวันไหมครับ
มาสู่
ก็สอนเนี่ยนี่ลูกศิษย์
โอ้โห
อ๋อ
พนัสผมยังสอนอยู่ที่
ครับผม
ครับ
พนัสอยู่5 ปีแล้วฮะ
ใช่ค่ะก็คือในระยะทางของ 21 กิโลเมตรเนี่ยจุดที่เราจะสามารถไปนะคะก็คือมีตั้งแต่
อาจารย์จะบอกงี้ บางคนมันถามว่าอาจารย์มาวิ่งเพื่ออะไรได้อะไร คนที่ไม่วิ่งจะไม่รู้
ครับ
ศาลกรมหลวงชุมพรแหลมปู่เจ้านะคะ
ต้องมาวิ่งเองตอนนี้อาจารย์จะบอกว่า
แล้วก็อนุสาวรีย์
ระยะเวลาที่อาจารย์เริ่มวิ่งแค่ตอนเป็นทนายเนี่ยตอนที่ไม่วิ่งเนี่ยสุขภาพไม่ดี
อนุสรณ์สถานราชนาวิกโยธินนะคะซึ่งก็ได้ทั้งเที่ยวแล้วก็ได้ทั้งออกกำลังกายในเวลาเดียวกัน
ก็พักผ่อนน้อย หนุ่มๆนะก็จะทานเหล้าเบียร์เยอะสุขภาพเราจะไม่ดี
อืม
วิ่งวันแรก400 เมตรไปไม่ครบ
ครับ
แต่ทุกวันนี้วิ่ง 10 21 42เนี่ยวิ่งได้
ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วนะครับกะว่าจะเอารางวัลด้วยนะฮะ
เราเหนื่อยแต่ทนได้เพราะฉะนั้นอาจารย์จะบอกว่าใครที่มาออกกำลังกายเนี่ยถือว่ามาถูกทางแล้ว
อืม ครับผม
นึกออกไหมฮะ
ครับ
แล้วเวลา20 ปีเนี่ยอาจารย์ไม่เคยเข้าโรงพยาบาล
โอ้
ยกเว้นเป็นหวัดธรรมดาแค่นั้นเองนะฮะตอนนี้ถามว่า
อ๋อครับ ถามอาจารย์นิดนึงอาจารย์
ครับ
ทานข้าวยังไงครับ ทานวัน
ข้าวก็ปกติฮะเช้าวันเย็นกินปกติ
สามมื้อเลยเหรอครับ
สามมื้อฮะ
แล้วลดแป้งไหมครับ
ใช่เลยค่ะ
แป้งโดบฮะถ้าวิ่งมาราธอนต้องพิซซ่า
แล้วก็นี่มาถึงแล้วนะ
อ๋อ
ต้อง
คะอย่า
เหรอครับ
มีอาหารเสริมมีแป้ง
ลืมนะคะรีบมาที่หน้าเวทีนะคะเพราะเราจะ
เพราะฉะนั้น
อ๋อ
ใกล้เวลาการยืดเหยียดนะคะซึ่งการยืดเหยียดเนี่ยถือว่าเป็นประโยชน์นะ
บางคนนึกว่ากินแต่อาหารธรรมดาพอไม่ได้แล้วก็
ไม่พอ
คะแล้วก็ช่วยป้องกันการบาดเจ็บ
ใครที่ซ้อมหนักๆประจำทุกวันเนี่ยอาจารย์แนะนำให้
ใช่
ในการวิ่งด้วยนะ
กินเกลือแร่
ตรงนี้สำคัญ
คะ
เพราะว่าพอมาราธอนปุ๊บมันจะเป็นตะคริว
มากเลยสำคัญนะครับ
ค่ะ
บางแสน 42ที่ผ่านมาเนี่ยนักวิ่งเป็นตะคริวเยอะเลย
ครับ ก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับ ท่านใด
อ๋อ
อากาศร้อนเราเสียเหงื่อเยอะ
ที่เดินทางมาถึงแล้วต้องการฝาก
ครับ
พวกนี้
สิ่งของ
เกลือแร่
นักวิ่งเข้าใจว่า
นะครับด้านซ้ายของเราเลยนะครับที่หันหน้าออกจากทะเลซ้ายสุดนะครับ
เราเกลือแร่พอแล้วจริงๆไม่พอถ้าคนปกติเขาพอนะเ
ครับ
จะมีเต็นท์รับฝากสิ่งของอยู่นะครับ
ขากินเกลือแร่กินอะไรเงี้ยพอ แต่ถ้านักวิ่งเนี่ยต้องเพิ่ม
ก็สามารถนำสิ่งของที่
อย่างน้อย
อาจารย์
ไม่ใช้ในการแข่งขัน
ให้อาทิตย์ละ 2-3 ขวด
ครับ
อาจารย์แนะนำให้ซื้อเกลือแร่ที่เป็นซองอ่ะสำหรับนักกีฬานะไม่ใช่คนท้อง
อืม
ก็
เสียนะ
ครับครับ
เกลือแร่จะมี2ชนิด
กำหนดการคร่าวๆของเราก็คือในช่วงของ
คนท้องเสียกิน จะเกลือแร่อย่างหนึ่งแต่นักกีฬากินอีกแบบหนึ่ง
0430 เนาะ นะครับก็จะเริ่มในการยืดเหยียด
อ๋อครับ
ครับผมก็
โอเคครับ
20
แนะนำให้นักวิ่ง
ขอให้สำเร็จครับวันนี้อาจารย์ขอให้ได้เป้าหมาย
ครับขอบคุณมาก
ขอบคุณครับอาจารย์สวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณวิ่งให้สนุกเหมือนกันครับ
ใช่แล้วค่ะ
ขณะนี้พร้อมแล้วนะครับจะขออนุญาตนับถอยหลังนะครับ5 วินาทีนะครับ
5 4 3 2 1 ปล่อยตัวไปแล้วครับนักกีฬาระยะ21 กิโลเมตร โอ้ ตัวกันแรงมากเลยค่ะสำหรับเวฟแรกของวันนี้ โอ้ เป็นการปล่อยตัวที่ยิ่งใหญ่มากนะคะในรอบนี้ค่ะ ต่อไปเลยเข้ามาเลยนะคะเทปต่อไปนะใกล้เวลาแล้วนะคะสำหรับการปล่อยตัวเวฟต่อไป
ท่าเรือ แหลมเทียน ตอนนี้เราอยู่ท่าเรือแหลมเทียน บริเวณเรือรบ วิ่งชมเรือรบหน่อย พระอาทิตย์กำลังขึ้นสวยมาก โอ้เรือรบ333นี่ เรือรบเยอะมากเลย
ต้องข้างบนก่อน
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมครับ
เยี่ยมครับเยี่ยมครับ
ระยะ12 กิโล อันนี้วิ่งเพจ5กว่า โอ้ กำลังตกนะ เป้า อยากได้145ไม่รู้จะได้ไหม ดูนะครับ ชมวิวกัน สวยมากเลย ชมวิวเรือหลวงครับ กำลังขึ้นเขา ลูกสุดท้ายแล้วครับ อีกประมาณ4 กิโลครึ่ง ขาแรงแซงไปแล้ว โอ้ย เหนื่อยจริง มาแล้วเจลินมาแล้ว อ๋อออมแรงไปขึ้นเขาเหรอ
พี่ซ้อมน้อยไม่ได้ออม ไปได้แค่นี้
โอ้สุดยอดเลย
ซ้อมน้อยจริงๆ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เอาแล้วเลย
เอาแค่ว่าเราจบ
อ๋อ
เผื่อได้เท่าไหร่เท่านั้นน่ะ
อันนี้คือ แหลมปู่เจ้านะครับ กรมหลวงชุมพรเขตขจรราชนาวี นี้ ศาลา ที่ระลึก จุดชมวิวสวยมาก ชันมากเลย ความชัน แทบไม่มีคนวิ่งนะครับ ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับอีกนิดเดียวใกล้ยูเทิร์นแล้วประมาณ2 กิโล <laughs> ใกล้แล้วครับอีกนิดเดียว ขึ้นไปเลยครับเร็วครับนิดเดียวครับสู้ๆครับสู้ๆทุกคน ใกล้ถึงแล้วนะครับอดทนหน่อยอดทนหน่อย เดี๋ยวก็ยูเทิร์นแล้วครับ ไม่ไกลเลยครับไม่ไกล ไปอีกไม่ไกล อดทนหน่อยครับสู้ๆครับผม สู้ทุกคนครับนักวิ่ง ใกล้แล้วครับ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวครับ ยูเทิร์นสุดท้ายแล้วครับอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียว เร็วไปไหมครับ
ไม่ครับพี่
<laughs>
ครับ นิดเดียว
เสื้อ80นะครับ จบไปแล้วครับ 1.53
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพการสาธิตในช่วงต่อไปนี้ จะเป็นการแสดงเพื่อให้ท่านผู้มีเกียรติได้เห็นภาพการปฏิบัติ ของชุดลาดตระเวนเทินน้ำเทินบกจำนวน2ชุด